Very good, very good. เนี่ย ใส่น้องคนไทยน้องคนเอาใส่แล้วปะ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้แปะเลยนะ โอเคแปะอย่างนี้โอเคนะ
สุดยอดเปิด
อย่างนี้
ผมไม่ว่าจะเมื่อโอ้โห ได้เลย
นะไม่เสียชื่อ
เยี่ยมเฮ้ย
ไม่เสียชื่อ
เรานี่ก็แหม ลุ้นใจหายใจคล่องสุดยอดเยี่ยม
ไม่ ดีนะ
โอ้โห แฟนคลับเพียบเลย แฟนคลับเพียบ
Very good นะ น้ำ
สาม
สามสาม
สาม
นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการพูดคุยหน่อยนึงครับ หลังจากจบ race การแข่งขันเอเดมิสึ Honda Thailand Talent ครับ มาพูดคุยกันกับนักแข่งที่คว้าอันดับที่ 3 บนโพเดียมครับ นักแข่งจากอินโดนีเซีย บินตังประนปะสุกมา Congratulations.
Thank you, thank you.
Yeah. How do you feel about your race and thank your supporter?
Oh, aku sangat senang karena ini first time saya di Chang. Saya tidak berharap besar untuk podium ini, tapi Allah mengizinkannya. Aku mau kasih terima kasih buat Astra Honda Racing School, Astra Motor Racing Team, my family, teman-teman saya, and Indonesian people. Thank you for always support me. This podium I give for Indonesia.
Thank you. Congratulations บินตัง Yeah, thank you. โอเค ยินดีด้วยนะครับสำหรับอันดับที่ 3 นะครับ นักแข่งจากอินโดนีเซีย มาพูดคุยกับน้องที่อันดับที่ 2 หน่อยนึงครับ น้องเฟอร์ครับบรรจรุตจิตวิรุณชาติครับ เป็นไงบ้างใน race
รู้สึกมันดีครับ
มันไหม
มันครับ
โอ้โห มันแบบความจริงอ่ะพี่ก๊อกเชียร์ว่าน้องเฟอร์จะจบด้วย winner podium ด้วย
ครับ
แต่มันมีขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลย
ครับ
จบแบบนี้เป็นไงครับ พอใจกับผลงานหรือเปล่า
ยังครับ ต้องได้ที่หนึ่งครับ
ใช่ไหมงั้นพรุ่งนี้ก็ต้องเอาใหม่
ครับ
วันนี้อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณ ไทยฮอนด้าขอบคุณพี่ช่าง ขอบคุณพ่อแม่ แล้วก็ขอบคุณพี่โค้ชขอบคุณทุกคนเลยครับ
ขอบคุณครับผมยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องเฟอร์ครับ มาพูดคุยกับเจ้าของ winner podium หน่อยนึงนะครับสำหรับนภัสจาตู
สวัสดีคร
มชินัโจ
บ
เป็นไงครับวันนี้จบด้วย winner ในโค้งสุดท้ายเลย รอบสุดท้ายด้วย
ครับ
ใน race เป็นไงครับอารมณ์
ก็พยายามขี่ไม่กดดันครับไม่พยายามโผงผางครับ
แล้วก็มีทั้ง <laughs> พยายามไม่โผงผางด้วยครับ
ครับ
มีนักแข่งจากต่างชาติที่เขามาใหม่นี่เขาดูขับแบบดุๆเลยนะ
ครับ
วัน
ก็สุดยอดเลยครับ ถือว่าแบบมาดีเลยครับ
เนาะมาเลยเนาะวันนี้จบอันดับที่ 1 แล้วพรุ่งนี้วางแผนไว้ยังไงครับกับ race 2
ก็พยายามจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ ดีดีเท่าเดิมก็ได้
ดีเท่าเดิมนะ
ครับ
โอเค อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็ขอบคุณ Honda ครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนพ่อแม่ครับที่คอยสนับสนุนครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับนภัสจาตูมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการมอบรางวัลสักครู่หนึ่งเจอกันที่ winner podium นะครับ